สวัสดีครับแฟนเพจแจ้งข่าวเตือนภัยปลวกแดงครับผม ได้รับแจ้งจากศูนย์สั่งการนะครับกู้ภัยปลวกแดงมีอุบัติเหตุบนถนนปลวกแดงมุ่งหน้าโรงน้ำตาลนะครับ จุดเกิดเหตุหน้าวัดจอมพลเจ้าพระยานะครับในที่เกิดเหตุกู้ภัยตรวจสอบ พบ นะครับอุบัติเหตุเป็นรถยนต์กระบะ สี่ประตูสีดำนะครับประสบอุบัติเหตุ ชนเสาไฟส่องแสงสว่างแล้วก็พุ่งข้ามเกาะไป นะครับชนกับต้นไม้นะครับ ตรวจสอบในที่เกิดเหตุมีผู้ได้รับบาดเจ็บหนึ่งรายเป็นชายนะครับผมติดอยู่ในยานพาหนะ นะครับเจ้าหน้าที่อาสากู้ภัยปลวกแดงและพลเมืองดีเข้าทำการช่วยเหลือ นะครับปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะครับสภาพอย่างที่เห็นครับผมนะครับฝากระโปรงนั้นปลิวออกมาอยู่ด้านนอกเลยนะครับพิงอยู่กับเสาไฟ เสาไฟใหญ่นะครับอยู่ด้านนอกนะครับมีผู้บาดเจ็บนั้นอยู่ในยานพาหนะ จึงได้เข้าทำการช่วยเหลือนะครับปฐมพยาบาล รอรถกู้ชีพจากโรงพยาบาลปลวกแดงนะครับผมคุณหมอจากโรงพยาบาลปลวกแดงเดินทางมารีบช่วยเหลือนะครับ นำผู้บาดเจ็บนั้นออกจากยานพาหนะนะครับผม เพื่อส่งโรงพยาบาลปลวกแดงนะครับตามสิทธิรักษาของผู้ประสบเหตุนะครับถึงยังไงก็ตามนะครับผมฝากเตือนนะครับผู้ที่ใช้รถใช้ถนนระมัดระวังนิดนึงนะครับเพื่อไม่ให้เกิดอุบัติเหตุและให้ลดละอุบัติเหตุอย่างมากที่สุดนะครับผม นะครับตอนนี้ผู้บาดเจ็บนั้นอยู่ที่โรงพยาบาลปลวกแดงนะครับ ยังไงเราก็ขอเป็นกำลังใจให้ให้ผู้บาดเจ็บได้รับความปลอดภัยอย่างมากที่สุดนะครับผมอย่าให้เป็นอะไรมากนะครับคุณพระคุณเจ้าคุ้มครองนะครับ รถยนต์คันดังกล่าวนะครับเป็นรถยนต์สีดำสี่ประตูนะครับผมทะเบียนจังหวัดชลบุรีนะครับประสบอุบัติเหตุมีผู้ติดอยู่ในยานพาหนะนะครับเจ้าหน้าที่เราก็เข้าทำการช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนนะครับผม ตอนนี้ก็ถึงโรงพยาบาลปลวกแดงแล้วครับปลอดภัยดีนะครับก็เป็นกำลังใจให้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกท่านที่คอมเมนต์และเป็นกำลังใจให้ผู้บาดเจ็บนะครับ ขอให้พี่เขาปลอดภัยอย่างมากที่สุดนะครับขับขี่ด้วยความปลอดภัยด้วยความระมัดระวังนะครับผมอุบัติเหตุบนถนนปลวกแดงมุ่งหน้า โรงน้ำตาลตำบลตาสิทธิ์อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนะครับผมในที่เกิดเหตุนะครับ สภาพอย่างที่เห็นครับผมเป็นรถยนต์กระบะนะครับเสียหลักพุ่งข้ามเกาะกลางชนเสาไฟส่องแสงสว่างแล้วก็ชนต้นไม้ข้างทางนะครับผมผู้บาดเจ็บนั้นอยู่ในยานพาหนะ นะครับเป็นชายหนึ่งรายได้รับบาดเจ็บหนักครับผม นะครับถุงลมนั้นแตกหมดเลยนะครับด้านหน้าพังยับเยินทุกอย่างกระเด็นมาอยู่ด้านนอกหมดนะครับผมไม่ว่าจะเป็นลำโพงไม่ว่าจะเป็นไฟรถไม่ว่าจะเป็นกระโปรงหน้ารถ ขอบคุณครับ